せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
เอาครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมมีเกม Mrkhunyo อีกครั้งหนึ่งกับ คนพูดอะไรเดียวันนี้มาอยู่เกม Battlefield Mobile เป็นเกม Battlefield ใครๆก็น่าจะรู้จักกันในเวอร์ชัน พี ซี ซึ่งมันก็มีในมือถือเป็นเซิร์ฟ Test Beta หรือเซิร์ฟทดลอง เดี๋ยวเรามาตั้งอายุก่อนดีกว่า อันนี้ก็คืออะไรอะ เดือน ก็ผมจะตั้งให้มันดูเก่าๆนิดนึงจะได้เผื่อมันจำจำจำกัดอายุใช่ไหม เออใช่ ไปกันเลยดีกว่า ล็อกอินด้วย ล็อกอินด้วย Google แล้วกันครับไป โอเค เรียบร้อย หรือยังต้องกดซ้ำอีกรอบเหรอ ทีนี้เราก็ เรามันหมุนไปหมุนติ้วติ้วเลย จะนานไหมเนี่ย ว่าน่าจะนานอยู่นิดนึง โอเค ไม่เป็นไร <laughs> ผมล็อกอินไม่ติด เรามาใช้ด้วย Google แทนแล้วกัน นี่คือ player ของเรางั้นเหรอ Setting Basic มี Control อ่าประมาณนี้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว โอเค โหลดแล้ว นี่คือปืนของเรา โอเค สตาร์ทไปเลย นี่คือโอ้ยหาห้องเลยเหรอเนี่ย ยอด เวลสองจะได้บาซูก้า ตอนนี้คือเราเริ่มต้นที่เวลหนึ่ง ไม่ใช่ดิ มันเกมนี้มันเรียกว่า Smile ครับ มาละ Battlefield Mobile สนับสนุนโดย <laughs> เราคือ Unplay ใช่ไหม น่าจะ Unplay อะ Unplayer เพราะเราเราอินด้วย Ghost ครับ Ghost สิ แล้วทำไมเราต้องออกมาหาห้องใหม่ ปืนเรามีปืนอะไรบ้างอะ มีแค่ปืนกันเดียวนี่นะ <laughs> มีปืนกระบอกเดียวเองอะ มา เอาใหม่อีกรอบนึง อ๋อ ผมไม่กด X ต้องรอ รอให้คนเต็มเลยใช่ไหม มา รอไปครับ ถือว่ามีคนเล่นมาเล่นเซิร์ฟทดลองนี่เยอะเหมือนกันนะ ผมไปหาใน แอปเดิมครับ แอปเจ้าเดิมเจ้าเก่าที่ผมคุ้นเคยก็คือแอป tap tap นั่นเอง เดี๋ยวเผื่อใครที่อยาก ลองโหลดแอป tap tap นี่มาเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ลงไปในใต้ description คลิปนี้แล้วกันครับ ผมเคยบอกแล้วนี่นะ เออ <laughs> มีคนตั้งชื่อเป็นสี่สามอ่ะอะไรเนี่ย ที่เกิดเหรอ เราไปดีแล้วกัน โหลดเอาหนึ่ง คือรอรอเกิดใช่ไหม Deploy ใช่ป่ะ สวัสดีจ้า โอ้โหภาพภาพถือว่า แตก แตกภาพแตกเฮ้ยมีรถได้ขี่ มาแล้วครับ ไป มาโอ้ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ test beta เขาก็เลยยังไม่เอาภาพชัดมาให้เล่นใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา บีบแต่เพื่อความ ข่มเหง มาจุดนี้ชัวร์เลย เฮ้ยรถถังเหรอ อยากเล่นบ้างอ่ะเพื่อน รถถังเราขับไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรศัตรูอยู่ตรงนู้นครับเราต้องขับไป เขายิงอะไรกันก็ไม่รู้อะเราปะเราไปละ เพื่อนเพื่อนเราไม่ใช่หรอ รู้เพื่อน เราขอขอทั่วแมปเลยนะยังไม่ได้เอา โอ้ เฮ้ยเพื่อนขับรถถังบีเลย เดี๋ยวลองกระโดดดู หน้ามีมีเกี่ยวกับกระโดดด้วยเหรอ ว่า ปรับกราฟิกได้จะเฮ้ยเออ โอเค เดินไปครับ Troy เดี๋ยวผมลองเดิน รถถัง มันไม่แตก เพื่อนผมยิงไม่โดนเลย เสียงสมจริง โอเคเดี๋ยวเราลองเดินไปหาศัตรูเพราะว่าศัตรูน่าอยู่จุดนั้น โอ้ยโอ้ ยิงคมชมวิวเหลือเกิน มีคนหมอบด้วย เจ้าช่าง อยู่คนบีบแต่ เพื่อนคนนี้เขาไม่ขยับรถเลยเหรอ มาไป let's go อ่ามีเปลี่ยนมุมมองด้วยลืมลืมลืมเปลี่ยน ไป เพราะว่ามุมกล้องมันขยับตามตัวที่เราขยับตัวเลยนะ เหม็นมาแล้ว อยากเป็น ไหม ไม่เป็นไร damage ขอชนหน่อยสิ กล่องลังกระจายเลย ถอยถอย เออ รถระเบิด เออไปจุดไหนได้บ้างเนี่ย ยังไปอ๋อเราต้องยึดจุดใช่ไหม เฮ้ยรถฉันยังอยู่ ใช่หรือเปล่า รถมันระเบิดไม่ได้รถแตก เอ้ย ร้าน เอ้ยขึ้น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  นี่ซองนี้พ่อหนุ่มน้อย ไปครับ อ๋อตรงฟ้าที่คือที่ในหน้าจอคือ โอ้ นี่ ยิง เอาไป ไอ้บาซูก้ามาเอามาเอา เป็นลายกระเบื้องครับสวยดี เยอะ เยอะเหรอยิงกล่องลังแตกแล้ว กล่องลังนี่แตกได้ กล่องลังนี่ ลึกกล่องอยู่ทำไมเนี่ยไม่มีที่กำบังลูกระเบิด อ้อมหลังมัน ยิงเกาะครับยิงเกาะ ต้องยิงแล้วหัว เฮ้ย เฮ้ยมา ยึดจุด บี ครับ โอ้ยยึดนานเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไงเพื่อน เยี่ยมนี้เพื่อนเราไม่รู้เห็นไหม เอ๋ยเรียบร้อยคอมพิว capture ไม่ชอบอ่ะเวลายิงกล่องลังแล้วกล่องลังแตกอ่ะ มันมันกล่องลังเอาไม่แตก ไม่มีแตก แต่ว่าอันที่เป็นวางซอสนี้คือกล่องลังนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเจเบซ่าเขายังไม่ ไม่เป็นไร ความมันไงล่ะ เฮ้ยรถถังมีคนขับรถถังครับ ลูกมัน ตัวเก่าล้วนๆเลย บ้าน ไม่ ไม่ ใช่ สะดุมอยู่มัน หลอมรวมกัน เกิดไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวผมมาจุดจุดนี้ดีกว่า ใกล้ๆ A ครับเราจะไปยึดจุด A กันดีกว่า ขอรถหน่อยเพื่อน ใครยิงรถระเบิดเนี่ย มีคันหนึ่ง เดี๋ยวใช้มุมกล้องบุคคลที่สามดีกว่าว่าดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยาก ไอ้เพื่อนเราอยากขี่รถถังอ่ะ นี่มุมกล้องคนยิงนี่นะ เอ้ย มันไม่มีมุมคนแบบ เอออย่าทิ้งรอฉันด้วยรอฉันด้วย นั่นแหละครับเรามายิง นี่คือหน้ารถถัง ไป อ๋อ โดน ลงมุมด้านขวามือปืน ไปขยับรถ มันคืออะไรอ่ะ ยังไม่รู้ reload เลย เออ โอ้ยรถเราจะรถขับตายท้องเลย เฮ้ยมีศัตรูอ้อมเราด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว มาจุดนี้แล้วกัน ไปไปไป จุดนี้แล้วกันครับ นี่ถือว่าไปได้เยอะเหมือนกันนะ จุดนี้มันตายแล้วครับโอ้ เอ็ม สองสี่เก้า เฮ้ย โอ้ยมันหลบตรงนี้พอดี อะไรเนี่ย ตรงนี้เลือดเหลืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห้าวยิงนะเดี๋ยวเสียงปืนมันดัง หมอบไงอ่ะ อ๋อกดที่ย่อ มีเปลี่ยนมุมกล้องไหมไม่มีใช่ไหม อ๋อเขาบอกเลยนะ ได้ ว่า ครับระดับต่ำ ไอ้การยิง ไป ไป มันต้องมีไฮกราฟิกปะ Setting Enable Custom เฮ้ยเพื่อนล้ม หาจุดเพื่อนกำลังยิงไหม เออ ยิงมัน ยิง เออ มันจะตายแล้ว เออจุด E แล้วกันเยี่ยมเลย ยังไกลเกิน แทง ตายตาย ทำไม มันหมดแล้วไง นี่ โอ้แต้มทีมเราทำไม่ได้แค่ศูนย์เนี่ย อะไรกัน คือเขามีโหมดยึดจุดอย่างเดียวใช่ไหม ไม่เรียกว่าโหมดอะไรยึดจุด Thank you for testing Battlefield Mobile ขอบคุณที่มาเล่นทดลอง Battlefield Mobile Help us deliver the best game possible. Be run detaining ready to level up your character, unlock more weapons and get get try other run. อ๋อ เราได้อาวุธใหม่เพิ่มมาแล้ว small ทุกคน เราไปลองกันดูดีกว่า เดี๋ยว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  เปลี่ยนอาวุธ เอ็ม บี เป็นไรเฟิลเอ้ามันอยู่ไหน สมาลนายอยู่ไหน เดี๋ยวต้องกดรับก่อน กดรับแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวลองลองไปเล่นกันอีกสักรอบดีกว่าทุกคน อ๋อ นี่ปะไม่ใช่ อ๋อ จะเป็นพวกหมวดระเบิดใช่ไหม เออ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เมื่อกี้เรา equip แล้วไม่ใช่เหรอ equip อ๋อ สวมใส่อยู่แล้ว โอเค ลองไปเล่นอีกรอบดีกว่า เมื่อกี้เราเรายังใช้อาวุธไม่ครบเลย ยังมีมีด มีอะไรอีก เราเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ปะไม่ได้แฮะ ไม่เป็นไร มันมีปรับกราฟิกแล้ว เมื่อกี้ลืมดู setting อีกแล้ว กะดูว่า setting นอกเกมกับในเกมมันแตกต่างหรือเปล่า ไป let's go ไอ้ระเบิด เย้ มีตั้งเวลาอัตโนมัติแน่ เอาไงดี จะหมดเวลาแล้ว ปัดปัดทิ้งเร็วดูดิ เกมนี้มานะอ๋อ อ๋อ ไม่ใช่เวลานี่นะมันคือเวลาที่ได้ระเบิดลูกใหม่ กองล่าง แตก มาเล่นระเบิดดีกว่า นะ มันอะไรอ่ะทำไมกล่องลังขยับนะ เย้ เย้สีนั่น มา โอเคเรามาจุดดีดีกว่าครับ อ๋อ มาเลย ต่อต่อที่ตาย ตายเยอะโอ้โห มาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเหลือจุดดีครับเดี๋ยวเปิดแมปละ อ่าถือว่าแมปก็กำลังย่อมย่อม ก็กำลังพอดี กำลังพอดีนี่นี่มัน รู้สึก กอง กองลังมันแบบในเกมเลยแบบ วิวแบบ ของเพื่อหาของ ไปเยอะยิง ได้ไหม รถเข้าได้หรือเปล่า ไม่ได้ ติด ทาง ก็ ไม่ได้ ด้วยแอมเนีย ตายซะ เออ ใช่เพราะ สิเร็ว อัดแล้วอยากว่า โอ้ โดน เออเนตหน่อยเปล่า เนตแหวน โดนรถใส่ตรงเล็กใช่ไหม ก่อน โอ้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  โอ้ my god เพื่อนเรา โอเคธงแดง ยาก ยากจริงๆเลย ง่ายเพื่อ เกมนี้มันไม่น่าที่เรามันเล่นราชันใช่ปะ เราเพื่อนเขายุดจุดซีก่อน ไม่เสร็จ นี่จุดดีจุดดีเดี๋ยว วิ่งไปใหม่ครับทุกคน เทคสอง หรือเทคสามนะ เล่น สมองผมไม่รู้ว่าเล่นไงอันนี้ ก็ลงมาเล่นแบบนี้เลย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแตก แตก ยาว วิ่ง เล่นก่อน เพื่อนเรา เฮ้ย เกรดไม่ใช่เน่ โอเคเข้ามา ทางเพื่อนขอนั่งด้วยคน เฮ้ยเรายึดได้แล้วฟาสแล้วครับ แดงครับ เฮ้ย โดนตียังไงล่ะ โอ้โหนี่มันอะไรกันน่ะ เอาระเบิด เน่ โอ้ยโอ้ยเน่ รถหนีเลย ถอยถอยถอยเออ เหลือจุด C จุด ชนะให้ได้ Yes sir ไม่ต้องชนะก็จบ โอเคสำหรับเกมนี้ผมว่าจบแค่นี้ก่อนดีกว่า พูดง่ายๆก็คือจะเป็นโหมดการยึดจุดผมเรียกว่ายึดจุดแล้วกันนะ หรือว่าจะยึดยึดเขต ยึดแดนหรืออะไรที่ทุกคนชอบนั่นแหละ ก็สำหรับเกม Battlefield Mobile นี่ก็เป็นเซิร์ฟ test beta ก็ลองหาโหลดกันได้ในแอป tap tap ที่ผมบอกว่าอาจจะมีแอปอื่นให้โหลดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เกม test beta ต่างๆเนี่ย ผมก็จะโหลดมาจากนี้ ไม่ใช่แค่เกม Battlefield ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมาย ซึ่งเผื่อใครที่อยากเล่น ผมเชื่อทุกคนจะต้องที่ดูคลิปผมต้องเล่นเกม Free Fire ซึ่งแอปนี้เกม Free Fire Max ที่ใครอยากเห็น แอปนี้มีให้โหลดครับทุกคน <laughs> แอปคือมันเป็นของเซิร์ฟต่างประเทศก่อนไง แต่ที่เราจะเล่นเนี่ย คือมันจะเป็นเซิร์ฟเอเชียหรือเซิร์ฟคนไทยแบบนี้เลย เออ ก็ไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้แหละ แต่เผื่อใครอยากลองดูก็ลองโหลดมาได้ในแอป tap tap ครับ แอปดี คุณภาพดี และขอขอบคุณเกม Battlefield ที่ไว้เรามาเล่นในวันนี้ เดี๋ยวผมก็เล่นต่ออีกอ่ะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม อ้าว